สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับตารางผังบัญชีนะคะ ซึ่งตารางผังบัญชีนะคะ จะมีทั้งหมด ห้า หมวด ในวันนี้เราจะมานำเสนอในแบบรูปแบบบัตรคำค่ะ ซึ่งในแต่ละหมวดจะมีคำอะไรบ้าง เราไปชมกันเลย
หมวดแรกนะคะคือสินทรัพย์ค่ะ สินทรัพย์นะคะมีสองประเภทนะคะ ประเภทแรกคือ
แวบเดียวแค่ดู
ทรัพย์สินหมุนเวียนค่ะ
ก็ทำให้รู้บัญชีก็หัวใจ
เงินสดนะคะอยู่ในเลขที่บัญชีหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ
อยากบอกเหลือเกินว่ามันยากเท่าไร
หนึ่งตัวแรกนะคะคือหมวดที่หนึ่งค่ะ
ที่หาง่ายๆก็จงจำไว้
สองตัวหลังนะคะคือการเรียงลำดับตามสภาพคล่องค่ะ
ให้ดี
เงินฝากธนาคารอยู่ในเลขที่บัญชีหนึ่งศูนย์สองค่ะ
หลักการสมดุล ไม่ต้องมาลุ้นสองด้านนั้นต้อง
ลูกหนี้การค้าอยู่ในเลขที่บัญชีหนึ่งศูนย์สามค่ะ
เท่ากัน เดบิตด้านหนึ่งเครดิตด้านหนึ่งอย่างนั้น
ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์อยู่ในเลขที่บัญชีหนึ่งศูนย์สี่ค่ะ
ที่หาหมดกันวันนี้เราควรใส่ใจ
วัสดุสำนักงาน
หมวดที่หนึ่งเรียกว่าสินทรัพย์ไงมันก็ใส่ใส่ใส่เดบิตรอ
อยู่ในเลขที่บัญชีหนึ่งศูนย์ห้าค่ะ วัสดุซักรีดอยู่ในเลขที่บัญชีหนึ่งศูนย์หกค่ะ
แต่ถ้ามันลดก็ใส่เครดิตคิดได
ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าอยู่ในเลขที่บัญชีหนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะ
้
ต่อไปนะคะเป็นประเภทที่สองค่ะ
หมวดที่สองก็คือหนี้สินและฝาก
อันนี้นะคะก็คือหมวดที่หนึ่งประเภทที่สองค่ะ สิน สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคะ
หัวใจ ลงทะเบียนเอาไว้ด้านเครดิตไง
อุปกรณ์ซักรีดนะคะ อยู่ในเลขที่บัญชีหนึ่งหนึ่งหนึ่งค่ะ
ที่มันเพิ่มมา
ต่อไปนะคะ ค่าเสื่อมราคาสะสมอุปกรณ์ซักรีดนะคะ
ยอมจำนนเมื่อลดค่อยใส่เดบิต
อยู่ในเลขที่บัญชีหนึ่งหนึ่งสองค่ะ
อันตรงหน้า
อุปกรณ์สำนักงานนะคะอยู่ในเลขที่บัญชีหนึ่งหนึ่งสามค่ะ
ฝากไว้กับฉันนะหมวดหนึ่งกับสองต้องลองทำดู
ค่าเสื่อมราคาสะสม อุปกรณ์สำนักงานนะคะ
โอ้โอ้โอ
อยู่ในเลขที่บัญชีหนึ่งหนึ่งสี่ค่ะ
ย
ต่อไปนะคะ
มาถึงหมวดสาม
รถจักรยานยนต์ค่ะอยู่ในเลขที่บัญชีหนึ่งหนึ่งห้าค่ะ
เรียกว่าหมวดทุนและส่วนของเจ้าของถ้าเพิ่มเมื่อไรก็ใส่เครดิตเข้าจอง
ค่าเสื่อมราคาสะสมรถจักรยานยนต์อยู่ในเลขที่บัญชีหนึ่งหนึ่งหกค่ะ
ลดลงเมื่อไรให้ใส่เดบิตทันที หมวดที่สี่กิจการได้เงินเรียกกันว่าว่าว่ารายได
ต่อไปนะคะ เป็นหมวดที่สองหนี้สินค่ะ แบ่งออกเป็นสองประเภท
้
คือ
ถ้ามีเยอะเราก็ใส่เครดิตคิดได
หนี้สินหมุนเวียน เจ้าห้นี้การค้าอยู่ในเลขที่บัญชี สองศูนย์หนึ่งค่ะ
หมวดที่ห้าเขาเรียกกันว่าค่าใช้จ่าย
เงินเบิกเกินบัญชีอยู่ในเลขที่บัญชี
นั่นไง
สองศูนย์สอง ค่ะ
ลงทะเบียนเพิ่มไว้ด้านเด
ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายอยู่ในเลขที่บัญชี
ไงใจให้เก็บรักษา
สองศูนย์สาม ค่ะ
ยอมจำนนกันแล้ววันนี้แค่แล
เงินกู้ระยะสั้นอยู่ในเลขที่บัญชี สองศูนย์สี่ค่ะ
เห็นหน้า
ประเภทที่สองนะคะคือ
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอกับบัญช
หนี้สินไม่หมุนเวียนค่ะ เงินกู้ยืมระยะยาวอยู่ในเลขที่บัญชี
ีโอ้โอ้โอ
สองหนึ่งหนึ่ง และเจ้าหนี้จำนองอยู่ในเลขที่บัญชี สองหนึ่งสอง ค่ะ
ต่อไปนะคะ หมวดที่สาม
กันแล้ววันนี้แค่แล
ส่วนของเจ้าของ ทุนนางสาวจ๋าอยู่ในเลขที่บัญชี
เห็นหน้า
สามศูนย์หนึ่ง
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ
ของใช้ส่วนตัวนางสาวจ๋าอยู่ในเลขที่บัญชีสามศูนย์สองีค่ะ
กับบัญช โอ้โอ้โอ
และสุดท้าย สรุปผลกำไรขาดทุนอยู่ในเลขที่บัญ ญชี สามศูนย์สาม ค่ะ
ต่อไปหมวดที่สี่ รายได้ รายได้ค่าซักรีดอยู่ในเลขที่บัญชี สี่ศูนย์หนึ่ง รายได้เบ็ดเตล็ดอยู่ในเลขที่บัญชี
หมวดที่หนึ่งเรียกว่าสินทรัพย์ไงเพิ่มก็ใส่
สี่ศูนย์สอง ครับ
ต่อมาหมวดที่ห้านะครับค่าใช้จ่าย
ใส่ใส่เดบิตยอม
เงินเดือนอยู่ในที่บัญชี
แต่ถ้ามันลบก็ใส่เครดิตคิดได้
ห้าศูนย์หนึ่ง ค่าเช่าร้านอยู่ในที่บัญชี ห้าศูนย์สอง
หมวดที่สองก็คือหนี้สินลำบาก
ค่าโฆษณาอยู่ในเลขที่บัญชีห้าศูนย์สาม
หัวใจ
ค่าเบี้ยประกันอยู่ในเลขที่บัญชี
ลงทะเบียนเอาไว้ด้านเครดิตไงเงินที่มันเพิ่มมา
ห้าศูนย์สี่ ค่าซ่อมแซมอุปกรณ์ซักรีดอยู่ในเลขที่บัญชี ห้าศูนย์ห้า
ยอมจำนนเมื่อลดค่อยใส่เดบิต
ค่าซ่อมแซมอุปกรณ์สำนักงานอยู่ในเลขที่บัญชี
อะตรงหน้า
ห้าศูนย์หก ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์อยู่ในที่บัญชีห้าศูนย์เจ็ด
ฝากไว้กับชนะหมวดหนึ่งกับสองต้องลองทำดู
ค่าสาธารณูปโภคนะครับ
โอ้โอ้โอ
อยู่ในที่บัญชีห้าศูนย์แปด
ย
วัสดุสำนักงานใช้ไปนะคะ
หมวดที่สี่กิจการได้เงินเรียกกันว่าว่าว่ารายได
อยู่ในเลขที่บัญชีห้าศูนย์เก้าค่ะ วัสดุซักรีดใช้ไปอยู่ในเลขที่บัญชี
้ ถ้ามีเยอะเราก็ใส่เครดิตคิดได
ห้าหนึ่งศูนย์ค่ะ หนี้สงสัยจะศูนย์อยู่ในเลขที่บัญชีห้าหนึ่งหนึ่งค่ะ
้ เออเออเออหมวดที่ห้าเขาเรียกกันว่าค่าใช้จ่าย
ดอกเบี้ยจ่ายอยู่ในเลขที่บัญชี ห้าหนึ่งสองค่ะ
อันนั้นไง
ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดอยู่ในเลขที่เลขที่บัญชี
ลงทะเบียนเพิ่มไว้ด้านเดบิตไงเป็นเก็บรักษา
ห้าหนึ่งสามค่ะ ค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์ซักรีดอยู่ในเลขที่บัญชี ห้าหนึ่งสี่ค่ะ
ยอมจำนนกันแล้ววันนี้แค่แล
ค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์สำนักงาน อยู่ในเลขที่บัญชีห้าหนึ่งห้าค่ะ
หน้า ฝากไว้กับชนะหัวใจของเธอ
ค่าเสื่อมราคารถจักรยานยนต์อยู่ในเลขที่บัญชี ห้าหนึ่งหกค่ะ
กับบัญชี
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในรูปแบบของบัตรคำในเรื่องของตารางผังบัญชีทั้งหมด
โอ้โอ้โอ แค่แล เห็นหน้า
ห้า หมวด เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมจำเทคนิคแล้วก็นำไปใช้ให้ถูกต้องด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ฝากไว้กับชนะหัวใจของเธอ กับบัญชี
สวัสดีค่ะ
โอ้โอย
บ๊ายบาย